สวัสดีครับ run speedrun เนาะ <coughs> แล้วก็จะมาสอนวิธีการใช้สคริปต์ Anime Ranger ของ 100x นะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเกมก่อนเนาะวิธีการฟาร์มนะครับ ขั้นแรกก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าลำดับความสำคัญหรือว่า priority ในสคริปต์นี้นะครับ ในสคริปต์นี้จะเรียกความคำว่าลำดับความสำคัญเป็นคำว่า priority นะครับ นี่ priority นะ นี่ครับ เราต้องรู้ก่อนว่า priority เนี่ยคืออะไร priority คือลำดับความสำคัญครับ ในสคริปต์นี้ลำดับความสำคัญจะขึ้นอยู่กับสมมุตินะ ถ้า Ranger มา มันจะสำคัญกว่า Challenge และ <coughs> Challenge จะสำคัญกว่า Event <coughs> และ Event จะสำคัญกว่า Story นะครับ สมมุติถ้าเกิด Ranger มาแล้วคุณอยู่ในอะไรที่ไม่ใช่ข้างหลัง อะไรที่ไม่ใช่ Ranger เนี่ย มันก็จะกดออก สมมุติเราอยู่ใน Challenge เนาะ มันจะออกจาก Challenge ไปเข้า Ranger หรือเราอยู่ใน สมมุติเราเลือก Challenge ไว้ แล้วอยู่ใน Event มันก็สมมุติ Challenge แล้วก็ของที่เราเลือก drop มาเนี่ย มันก็จะไปเข้าใน Event เนาะ แล้วก็ Story เนี่ยเป็นสิ่งท้ายสุด สมมุติถ้าคุณเปิดฟาร์มมาทุกอย่างเนาะ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ถ้าสมมุติมันเข้าเกมไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่ความผิดผมนะครับ เกมมันกากนี่ครับ <coughs> Auto Join Auto Claim Quest นี่ก็คือเปิดไว้นะครับ แนะนำให้เปิดไว้สำหรับคนที่เปิดข้ามคืน Auto Ultimate ก็คือ Auto ใช้ Ultimate Skill เนาะ แล้วก็ Auto Retire นี่ก็คือ Auto Retire ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว Basic Knowledge นะครับ เป็นความรู้พื้นฐานที่ทุกคนจะเล่นเกมนี้ต้องรู้เนาะ Ranger State เนี่ย ปรับไว้ได้เลยนะครับ ปรับไว้แล้วก็ Auto Ranger นะครับ Challenge ก็เลือกครับว่าอยากลงแบบไหน ถ้าผมอยากลงทุก map ผมก็กดทุก map เนาะแต่สมมติผมอยากให้มันแบบลงแบบเนี้ยที่ผมเลือกไว้แต่ว่าต้อง drop นะ drop Ranger Crystal หรือว่า drop Mega Trunk ก็กดปุ่มนี้เปิดไว้กับพร้อมกับ2ปุ่มนี้เนาะ ถ้าเกิดมี2อย่างเนี้ยที่ผมเลือกไว้เนี่ย มีอยู่ในตัว Challenge มันก็จะไปเข้าให้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีก็จะไม่เข้าให้ และ Auto Easter Event ก็รู้อยู่แล้วว่าคือการเข้าห้อง Auto Easter Event Basic Knowledge สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ อ่ะ เรื่องฟังก์ชัน Upgrade Priority เนี่ย คือผมจะก่อนว่า Unit Loadout 1 เนี่ย คือหมายถึง slot 1 อย่าลืมนะครับว่า อ่ะ รู้ก่อนนะครับคำศัพท์อีกอันหนึ่งนะครับ Unit Loadout สำหรับสคริปต์นี้เนาะ 1 หมายถึง slot 1 ครับ หมายความว่าอะไร slot 1 แล้วก็หมายความว่าอะไร ไอ้ตัวเลขข้างหลังเนี่ย บ่งบอกถึงว่าสล็อตที่เราจะเลือกนะครับ สมมุติถ้าผมเลือก Unit Loadout 2 มันก็จะเป็นสล็อตที่ 2 <coughs> แล้วก็ฟัง upgrade type นะครับ นี่เป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ที่จะบ่งบอกว่าเราจะอัพยังไง focus focus คือการอัพแบบว่า อัพแบบว่า คือถ้าเกิดสมมุติเราเลือกตัวที่ 1 ไว้ใช่ไหม ถ้าตัวที่ 1 เนี่ยยังไม่ตันเนี่ย สมมุติสล็อต1เรายังไม่ตันเนี่ย แล้วเราเลือกสล็อต2ไว้ มันจะไม่ไปสล็อต2ครับ จนกว่าที่สล็อต1เราจะตันนะครับ Distribute คือการกระจายเงินครับ สมมุติถ้าเงินเนี่ย ถ้าเงินเราพอเนาะ ถ้าเงินเราพอนะ สมมติเงินตัวแรกเนี่ยเราใช้ 5,000 แล้วทีเนี้ยตัวที่2เนี่ยใช้ 4,000 แล้วเงินเราเนี่ยมีประมาณ 4,500 คือมันจะ skip อันนี้แล้วก็ไปอัพอันนี้ก่อน แล้วก็มันจะทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ กับทุก loadout ที่เราเลือกนะครับ เป็นการกระจายเงินเนาะสำหรับคนแบบอยากอัพทุกตัวเลยอย่างนี้ แล้วก็ Auto Upgrade Up level upgrade level priority นะครับ คือการมันจะ disable ปิด auto play ของเกมเนาะ แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปอัพตัวละครก่อนตามลำดับที่เราเลือก สมมติถ้าคุณอยากให้มันอัพตันเลยอะกดปรับแม่ง level 10 ไปเลย เดี๋ยวมันจะอัพตัน auto ให้นะครับ โอเคครับ แล้วก็วิธีการอ้างอิงเนาะ priority 1 คือหมายถึงว่าสล็อตตัวที่ 1 ถ้าเราเลือกสล็อตที่ 1 ไว้ตรงเนี้ย มันก็จะไอสล็อตที่ 1 เนี่ย เราต้องอัปเกรดให้ตันก่อน ผมเลือก 10 ก็คือแบบว่ามันแบบยังไงอัพถึงเวล10 หรือตันก่อนนะ สมมติผมอัพเป็น unit 2ใช่ไหมหมายความว่าอะไร หมายความว่า priority 2 ผมเนี่ยอยู่สล็อตที่ 2 ผมเนี่ย ก็จะอัพให้ตันก่อนเนี่ย ให้ติ๊ก 2 ปุ่ม ให้ติ๊กปุ่มนี้ไว้นะครับ ติ๊กปุ่มนี้ ถ้าเกิดอยากจะใช้ disable auto play เนาะคือหรือการปิด auto play จนกว่าแบบจะอัปเกรด แล้วก็ disable auto play แค่ใน event ก็คือมันจะ disable auto play แค่ใน event เนาะ แล้วก็ webhook ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเอาไว้อะไร เอาไว้ track stat นะครับ สมมุติแบบคุณอยากนอนอ้วนอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าเอาไว้อยากดูว่าแบบว่า เอ้ย ตอนนี้ฟาร์มถึงได้เท่าไหร่แล้วก็นี่นะครับ ก็กดใส่ webhook ไว้ แล้วก็กดเปิดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม rejoin ปุ่มหยุดโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกแล้ว เพราะว่าเกมทุกงานทุกคนเดี๋ยวต้องใช้กันนะครับ นะครับ แล้วก็ไอ้ select player to join ก็คือ join ใน client เนาะ แล้วก็อะไรนะอ๋อ config เนาะ อ่ะ เราสอนวิธีการใช้ config ก่อน ก็คือ config เนี่ย สมมุติคุณเซตฟังก์ชันทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วคุณอยากที่จะเซฟให้ขั้นแรกนะครับ ให้คุณมานี่ก่อน ตอนนี้มันไม่มีอะไรนะครับ ให้พิมพ์คำว่า x ตรงนี้ก่อน ตอนนี้จะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วกดตรงนี้ปุ่มนี้หนึ่งที create config แล้วทีนี้ config list เนี่ยจะเด้ง รอ x ขึ้นมา แล้วก็กดคลิกไป แล้วอย่าลืมกด override แล้วกด set as auto load อ่ะ อันนี้คือสำหรับครั้งแรกเนาะ คนที่ยังไม่ทำ แต่สำหรับครั้งต่อๆไปนะครับ ให้มาแค่นี้ กดตรงนี้ อันนี้ปุ๊บ แล้วกด override set as auto load คืออะไร คือการมันจะโหลด config เนี้ยทุกครั้งที่แบบว่าสคริปต์มันรันขึ้นมาเนาะสำหรับคนที่แบบอยาก เอ้ยขี้เกียจเซตไว้ โอเคครับ จุดรีวิวแค่นี้speedrun เนาะ